ทุเรียนหน้าฝนไม่อร่อยจริงไหม ช่วงนี้นะคะเอ่อเป็นช่วงมิถุนาค่ะ ก็จะเข้าหน้าฝนในประเทศไทยแล้วนะคะ ทุเรียนเนี่ยค่ะในภาคตะวันออกอะยังไม่หมดรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ทุเรียนของภาคใต้ก็กำลังจะมาค่ะ ทุเรียนที่เวลาเราตัดออกมาขายในตลาดเนี่ยช่วงหน้าฝนอะเราทานไม่อร่อยจริงไหม เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราตัดตอนที่วันฝนตก ตัดตอนช่วงฝนตก หรือไม่ถ้าบริหารจัดการแปลงไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้ทุเรียนนั้นอะแฉะเนื้อข้างในอาจจะไม่อร่อย อาจจะเกิดไส้ซึม อาจจะทำให้ไส้ของเขาเนี่ยเปียกกว่าปกติอะค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่อร่อย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเอออย่างภาคใต้เนี่ยเขาจะเจอฝนมาเยอะมากกว่าภาคตะวันออกอะค่ะ ถามว่าทุเรียนใต้ไม่อร่อยไหม มันก็ไม่ใช่อะเพราะว่าทุเรียนใต้มันก็อร่อยอะค่ะ เพียงแต่ว่าจังหวะเวลาที่คุณเลือกซื้อทุเรียนเนี่ยอาจอาจจะไปโดนเจอจังหวะช่วงที่ฝนตกหนักทางสวนจัดการน้ำไม่ได้ไม่ดีเนี่ยค่ะ คุณโอก็เลยมองว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าความอร่อยมันจะอยู่หน้าฝนหน้าร้อนหน้าแล้ง เพียงแต่ว่าถ้าเราตัดทุเรียนได้ในช่วงที่มันแล้งมันแห้งดีจริงๆอะค่ะ ต่อให้หน้าฝนมันก็ยังสามารถอร่อยค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าถ้าเกิดว่าทุเรียนถ้าเกิดอยู่ในหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะแห้งมันก็จะไม่อมน้ำอ่ะมันก็จะหวานแน่นอนคือซื้อแบบเมื่อไหร่มันก็อร่อย ซื้อทุเรียนช่วงหน้าฝนก็ซื้อได้ความอร่อยก็ยังมีนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องดูจังหวะนิดนึงค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยใครที่ไม่รู้จริงๆ อาจจะเจอทุเรียนที่ไส้ซึมทุเรียนที่อมน้ำก็ได้ค่ะ